คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเจออาซิมสุดปังกันนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมให้กำลังใจอาซิมด้วยการกดนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอาซิมกันด้วยเนาะ แล้ววันนี้อาซิมก็มีเว็บดีๆมาฝากอีกเช่นเคยนะคะ มาเว็บสล็อต 5G นั่นเอง แจกทุกคลิป แจกง่าย แจกจริง แจกตลอดด้วยนะคะ กติกาก็คือวันนี้จะมาแจกเครดิตนะคะ แชร์คลิปนี้ลงกลุ่มบน Facebook 5 กลุ่มนะคะ ก่อนแชร์เขียน user ตัวเองลงไปนะคะ แล้วก็แชร์นะคะ แล้วก็แคปส่งมาให้แอดมินนะคะ แล้วก็ที่สำคัญโค้ดท้ายคลิปนะคะ อย่าลืมแคปมาให้แอดมินเช่นกันนะคะ โอเค วันนี้ซิมมีเกมอะไรมาฝากค่าย XO นะคะ มาฝากเกมอะไรมาดูกัน จำชื่อบ่ได้อะ อะไรนะ YGGDRASL โอเค วันนี้ซิมมีอยู่ 1,600 เนาะ เดี๋ยวจะมาแปะลิงก์ แปะหน้าเกมให้ดูนะคะ ว่ามันต่างประมาณไหนเนาะ โอเค มาดูกัน วันนี้จะได้อะไรไปกลับไปบ้าง อ้าว เดี๋ยวนะ ฉัน free spin แล้วเหรอ เธอ ทำไมมันง่ายขนาดนี้เนี่ย ทำไมมันดีมันเด็ดอย่างนี้ ไม่ free spin เลย ไม่เคยเล่นเกมนี้จริงๆนะ มันแบบ คือ XO เนี่ย ซิมจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ซิมจะถนัดไปทางแนว pg ก็จะพยายามเล่น XO หรือค่ายอื่นๆให้ดูบ่อยๆนะคะ เพราะว่า ไม่ค่อยชิน ไปค่ะ ไปค่ะ โอเค เลิศนะ เยอะเลิศอยู่นะ เยอะได้วินก็โอเคนะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมเข้าไปอ่านกติกาการจ่ายของเกมก่อนเนาะ จะได้รู้เป็นยังไง awesome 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 จะได้รู้ว่าการจ่ายของเกมมันเป็นแบบไหน ทุกคนจะได้เข้าใจ แล้วก็กำหนดงบของตัวเองถูกนะคะ ว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงนะ ควรเล่นได้ประมาณไหน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ถ้าได้เด็ดๆรอบหนึ่งนี่ซิม พอวันเนี้ยจริงๆ มาเล่นให้ดูว่าเฮ้ยเกมนี้มันเด็ดจริงๆอยากจะบอกไม่ได้โม้ เพราะว่ารีวิวเขามาดีมากรีวิวจากคนในคนที่เล่นในเว็บอะค่ะ เขาก็จะมาคอยรีวิวตลอด ออต้าวินเดี๋ยว 549 บาทเดี๋ยว Congratulations แกมันดีอะไรขนาดเนี้ย เนี่ย เห็นไหมคะ นี่รอบเดียวซิมพอแล้ว เห็นไหมคะ มันเลิศจริงๆ มันเลิศมาก ใครก็ตามที่ชอบเล่น XO นะเกมนี้ได้เลย โอเค วันนี้ซิมมาเล่นให้ดูวันนี้นะคะ โอเค ไปกันเลยค่ะ โค้ดท้ายคลิปเลย นี่นะคะ โค้ด SL5G2650 521 นะคะ ใครที่อยาก นะคะอย่าลืมแคปไปด้วยให้แอดมินนะคะ แล้วใครที่อยากเล่นเกมนะคะ แอด ไลน์ @slot5gxo เนาะ ส่วนใครที่อยากจะติดตามเกมหรืออะไรใหม่ๆอ่ะ เดี๋ยวลิงก์เดี๋ยวซิมอ่ะจะแปะ ลิงก์ไว้ใต้คลิปเนาะให้ทุกคนดูนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จริงๆเกมมันก็ประมาณนี้มันก็เล่นแบบ เดี๋ยวซิมจะมารีวิวให้ดูบ่อยๆว่าเฮ้ยมันดีมันปังประมาณยังไงเนาะติดตามกันนะคะ อย่าลืมติดตามให้กำลังใจซิมก็ด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย